สวัสดีค่ะ พบกันใน IT24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ ในทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ก็มักจะพกโทรศัพท์มือถือติดตัวกันค่ะ แต่ว่าเราก็จะได้ยินข่าวอยู่บ่อยครั้งนะคะ ที่คนทำโทรศัพท์มือถือหาย หรือว่าโทรศัพท์ถูกขโมยไป ซึ่งการที่โทรศัพท์หายนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่มูลค่าของตัวเครื่องนะคะ แต่ว่าก็ยังมีทั้งรูปภาพแล้วก็ข้อมูลที่สำคัญที่เก็บอยู่ข้างใน เวลามือถือหายครั้งหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยละค่ะ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android เขาก็มีวิธีในการตามหามือถือที่หายไปได้ แต่ว่าหลายคนพลาดโอกาสนั้นไปค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า หรือว่าตั้งค่าเปิดการใช้งานเอาไว้ก่อน พอมือถือหายไปแล้วแล้วจะมาดำเนินการก็ไม่ทันแล้วนะคะ วันนี้มาดูวิธีการเตรียมการล่วงหน้าก่อนที่มือถือจะหาย เพื่อที่จะให้สามารถตามหาได้ค่ะ เวลาที่มือถือหาย บางทีเราอาจจะวางลืมทิ้งไว้ ถ้าโชคร้ายหน่อยก็โดนขโมยไปเลยค่ะ ดังนั้นประการด่านแรกที่เราต้องตั้งค่าเพื่อไม่ให้คนร้ายเข้าถึงอุปกรณ์ของเราก็คือตั้งค่าล็อกหน้าจอหรือว่าล็อกตัวเครื่องไว้ด่านแรกก่อนเลยนะคะ อาจจะตั้งด้วยรหัสที่เป็นตัวเลข ตั้งด้วยรหัสที่เป็น password ยาวๆ หรือตั้งแบบระบบสแกนลายนิ้วมือสำหรับเครื่องที่รองรับ เพื่อไม่ให้คนที่ได้มือถือไป สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ของเราไปแอบขโมยข้อมูลหรือว่าสวมรอยเป็นเจ้าของเครื่องได้ค่ะ และอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในสมาร์ทโฟนทุกวันนี้สามารถเปิด GPS ระบุตำแหน่งได้ ซึ่งส่วนใหญ่เราใช้ GPS บนมือถือเพื่อนำทาง บอกเส้นทางสถานที่ต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อเราเปิดการใช้งาน GPS บนมือถือ ก็จะทำให้ทราบว่าเครื่องมือถือเครื่องนั้นกำลังอยู่ตรงไหนบนโลกค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ประโยชน์จาก GPS เพื่อระบุตำแหน่งมือถือ ใช้ตามหาได้ว่าตอนนี้มือถือของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ดังนั้นหลังจากการตั้งค่าล็อกหน้าจอหรือว่าล็อกตัวเครื่องแล้วนะคะ ก็ต้องมาเปิดการใช้งาน GPS หรือว่า Location กันด้วยค่ะ และก็อย่าลืมเปิดการใช้งานฟีเจอร์ตามหามือถือหายด้วย ซึ่งก็มีทั้ง iOS และ Android มาดูในส่วนผู้ใช้อุปกรณ์ iOS หรือผู้ใช้ iPhone กันก่อนค่ะ การตามหามือถือหายบนอุปกรณ์ iOS ทั้ง iPhone iPod Touch และ iPad เราจะใช้แอป Find My iphone กันค่ะ โดยแอปนี้จะผูกติดกับ Apple ID โดยวิธีตั้งค่าเพื่อเปิดใช้ฟีเจอร์ตามหามือถือหาย ก็ให้ไปที่ Settings แล้วก็เลือก iCloud ทำการล็อกอินด้วย Apple ID แล้วก็ไปที่ Find My iPhone แล้วกดเปิดใช้งานง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนค่ะ คราวนี้ถ้ามือถือหายไปก็เข้าไปที่เว็บไซต์ icloud.com แล้วก็ล็อกอินด้วย Apple ID จากนั้นกดที่ Find My iPhone ถ้าหากมือถือเครื่องนั้นเปิดอยู่และมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็จะเห็นตำแหน่งของมือถือเครื่องนั้นบนแผนที่แบบนี้เลยค่ะ บน iPhone มี find my iphone ส่วน Android ก็มี Android device manager นะคะ ซึ่งก็ต้องมีการตั้งค่าเปิดการใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ โดย Android ก็จะใช้บัญชี Google ผูกกับอุปกรณ์ของคุณนะคะ เครื่องของใครที่ไม่มี Android Device Manager ก็ให้ทำการดาวน์โหลดแอป Android Device Manager นี้มาจาก Play Store ค่ะ เมื่อมีแอปนี้แล้วก็ให้ sign in ด้วยบัญชี Google ที่ผูกติดกับตัวเครื่อง ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ พอจะตามหามือถือก็เพียงเข้าไปที่เว็บ android.com/devicemanager จากนั้น sign in ด้วยบัญชี Google คราวนี้เครื่องอยู่ที่ไหนก็จะโชว์ขึ้นมาบนแผนที่แบบนี้ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่ามือถือ Android ถ้าหากว่าเครื่องถูกปิดไป ตำแหน่งที่โชว์ขึ้นมาก็จะเป็นตำแหน่งล่าสุดก่อนเครื่องถูกปิดนะคะ ดังนั้นการเตรียมตัวก่อนที่มือถือจะหายก็คือตั้งค่าล็อกหน้าจอหรือว่าล็อกตัวเครื่อง เพื่อให้คนที่หยิบเครื่องของเราไปหรือคนที่ขโมยไป ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเครื่องของเราหรือว่าสวมรอยเป็นเราได้ค่ะ และก็เปิด location หรือว่า GPS เอาไว้ด้วย และที่สำคัญเปิดฟีเจอร์การใช้งานตามหามือถือหายด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มาทำตอนที่มือถือหายไปแล้วก็จะสายเกินไปค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ค่ะที่ it24hrs.com สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9 HIP ระบบรักษาความปลอดภัย